สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการทำคลิปสอนการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับแต่ในคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของเทมเพลตรักเรียนอีกสักคลิปหนึ่งนะครับจากคลิปต้นจากคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดถึงเรื่องของ Position นะครับเรื่องของ Option ในตัวเทมเพลต Webkit นะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการใช้งานในเรื่องของ Module กันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆคนไม่ว่าจะใช้ในส่วนที่เป็นแบบฟรี หรือว่าเป็นแบบที่เป็นแบบ Webkit นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่าตัวเทมเพลตรักเรียนเนี่ยเวลานำไปใช้งานเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะทำการเพิ่ม Module หรือว่าทำการสลับตำแหน่งเนี่ยทำยังไงนะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปสอนในเรื่องของการเพิ่ม Module หรือว่าการย้ายตำแหน่งต่างๆนะครับโอเคทีนี้ต้องมาดูก่อนว่าในตัวอย่างของเทมเพลตรักเรียนที่ผมทำไว้ให้เนี่ยนะครับก็จะมีโครงสร้างแล้วก็มีรูปแบบ Module นะครับที่แสดงผลอยู่ในหน้าเว็บไซต์นะครับทีนี้การที่เราจะรู้ตรงนี้ได้ผมบอกทุกครั้งว่าต้องให้เพื่อนๆนะครับไปที่เว็บไซต์ Hitztheme นะครับจากนั้นไปที่ศูนย์ช่วยเหลือคู่มือการใช้งานนะครับ มาที่เมนู Template Guide นะครับเลือกที่รักเรียนนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของ Position นะครับที่ผมบอกไว้แล้วว่าอันนี้เป็นตำแหน่งนะครับพูดง่ายว่าการที่เราจะแสดงผลได้เราก็ต้องมีตำแหน่งที่จะให้ตัว Module เนี่ยมาแสดงผลถูกไหมครับดังนั้น list พวกนี้คือการแสดงบอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่าแต่ละตำแหน่งในเทมเพลตเนี่ยใช้ชื่อว่าอะไรนะครับดังนั้นในส่วนนี้ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูประกอบนะครับพร้อมกับคำอธิบายว่าเป็น Module ประเภทไหนทีนี้เราจะมาเริ่มทดสอบนะครับกันในเรื่องของการใช้งาน Module กับเทมเพลตนี้นะครับก็กลับไปที่ในส่วนของหลังบ้าน Joomla นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่สมมุติว่ามาที่ Module ก่อนนะครับโอเคแหละเราคิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับในเรื่องของ Module ลงในส่วนของผู้อำนวยการด้านของผู้อำนวยการนะครับในส่วนนี้ถ้าเราไปเทียบกับตัว position ในหน้านี้นะครับตรงนี้นะครับ Module ก็คือเป็น academic หนึ่ง left นะครับโอเคเราก็ใช้วิธีมาที่ Module แล้วนะครับ search tool นะครับจากนั้นเราก็ไปที่เลือกนะครับ select position อ่าเราก็เลือกตรงนี้ academic หนึ่ง left ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าในนี้มีรายการของ Module ที่แสดงผลอยู่คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับถ้ามาเทียบกับตัวของอ่า demo ก็คือตรงตำแหน่งนี้นะครับโอเคทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกที่ new ได้เลยนะครับสมมุติว่าผมคลิก new ขึ้นมานะครับตรงนี้ผมพูดถึงในกรณีถ้าเป็น Module ที่มีอยู่ในตัว Joomla ก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆมี Module อื่นๆที่ต้องการเพิ่มเข้าไปก็ไปติดตั้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอา Module ตัวนี้มาเพิ่มในตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการเพิ่มอ่าผมมีตัว บี ที Content ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็คลิก New แล้วก็ บี ที Content ตัวนี้นะครับ จากนั้นจะเห็นว่าการที่เรา search เมื่อกี้นะครับตำแหน่งของเขาก็จะอยู่ตรงนี้บอกแล้วว่าเป็น position หนึ่งเลยนะครับ เราไม่ต้องเลือกในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยู่ในส่วนนี้ เราก็ต้องเลือกตำแหน่ง position จากรายการตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับ สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่าเป็นโชว์บทความนะครับ จากนั้นผมก็มากำหนด property ของเขานะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นหนึ่งคอลัมน์ แล้วก็เป็นสาม row ก็คือเป็นสามรายการนะครับ มาที่เมนู Assessment ก็กำหนดการแสดงผลของหน้านะครับ ว่าเราต้องการแสดงที่หน้าไหนบ้าง อันนี้เราต้องการแสดงที่หน้าแรกนะครับ เราก็เลือกแค่หน้าแรกอย่างเดียวนะครับ เป็น only นะครับ Source Setting ก็จะเลือกเป็น category ที่เราต้องการ สมมุติว่าเป็น ข่าวสารละกันนะครับ ส่วน Item Layout ก็จะเป็น option ของตัว Module ตัวนี้ คือ Module แต่ละตัวจะมี option ในการปรับแต่งที่ไม่เหมือนกัน เรื่อง extension เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแนะนำแต่ละ extension ให้นะครับ จะได้รู้ว่าการใช้งาน extension แต่ละตัวเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการ save นะครับ จากนั้นให้เราไปที่หน้าเว็บนะครับ ก็ลอง refresh ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราก็จะมี Module ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว อยู่ที่ต่อท้ายในส่วนของที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแบบนี้ถูกไหมครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ตัว Module ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการอ่าโอเค item layout นะครับ มาดูเรื่องของภาพย่อ ผมใส่สัก สองร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อให้ภาพมันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ save อ่านะครับ แบบนี้อ่า refresh ดูเห็นไหมครับ ภาพก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เต็มพื้นที่ได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการที่จะให้ Module ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปอยู่เหนือของ Module ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ผมก็มาที่ผม save ก่อนนะ อันนี้ save and close ก่อน จะเห็นว่าก็จะมี สอง รายการแบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้เราคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งทีก่อนนะครับ จากนั้นจะเกิดเป็นปุ่ม สาม ปุ่มแบบนี้ให้เราทำการลากนะครับ Module ตัวที่เราต้องการเอาขึ้นข้างบนนะครับ เราก็ลากขึ้นไว้แทนตำแหน่งด้านบนได้เลยนะครับ ลากปุ๊บก็จะเห็นว่าโชว์โชว์บทความเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างบนนะครับ เออผมใส่ไม่ครบนี่เนาะโอเค แล้วเราทำการ save close นะโอเคนะครับ ตอนนี้ตัวโชว์บทความเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนแล้ว พอเรามา refresh ใหม่ที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวโชว์บทความเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะย้ายตำแหน่งนะครับ ไม่ว่า Module ตัวนี้ในตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าต้องการให้อยู่ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม ก็คลิกที่ลูกศรแล้วก็ทำการลาก Module ขึ้นหรือลงนะครับ ตามความต้องการได้เลยนะครับ ทีนี้บางคนอยากต้องการที่จะย้ายนะครับ ในกรณีต้องการย้าย Module สมมติว่าเราทำ Module ไปแล้ว แต่ต้องการย้าย Module ไปอีกตำแหน่งหนึ่งหรืออีกอีกที่หนึ่งนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมได้อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็ต้องการย้ายไปอยู่ที่ ข้างล่างนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็มาดูที่ position ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Academic สอง Right นะครับ ผมก็กลับมาที่ตัว Module เดิมนะครับ ก็คือโชว์บทความแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่แท็บแรกของเขานะครับ ตรง position เนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ เลือกจากรายการได้เลย ก็คือเป็นเอ่อ Academic สอง Right นี่นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นทำการเซฟนะครับอ่าเมื่อเซฟเสร็จปุ๊บเราก็มา refresh ดูนะครับ ตรงนี้ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับว่า Module นะครับ ตัวนี้มาอยู่ทางด้านนี้แล้วนะครับ ส่วนของตำแหน่งเดิมนะครับ ก็หายไปนะครับดังนั้นก็จะได้รูปแบบของตัว Module ตามที่เราต้องการในเรื่องของการแสดงตำแหน่งแบบง่าย ๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำการสร้างหรือว่าทำการเอ่อกด new ใหม่สำหรับ Module แต่ละตำแหน่งเราย้ายได้เลยนะครับ ทีนี้ในกรณีถ้าสมมุติว่าอ่ะในเราพูดถึงในเรื่องของการสร้างใหม่ไปแล้วเนี่ยบางคนอย่างที่ผมบอกว่าบางคนใช้ Module ไปแล้วเนี่ยต้องการใช้ Module ตรงนี้ตัวเดิมเนี่ยแต่ว่าไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ โดยการคลิกที่ทำเป็น Copy ขึ้นมานะครับคลิกที่ลูกศรลงอันนี้นะครับ คลิกปุ๊บก็คือ Duplicate ตัวนี้นะครับ Duplicate คลิก Duplicate ปุ๊บเราจะได้ตัวที่ สอง ซึ่งจะมีวงเล็บ สอง ต่อท้ายตัว Module เดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นการปิดการใช้งานอยู่นะครับ ให้ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เปิดใช้งานนะครับ Public ใหม่ แล้วก็ไปเลือก Module นะครับที่เราตำแหน่งที่อื่นที่เราต้องการวาง สมมุติว่าผมต้องการวางที่ เดี๋ยวไปดูตำแหน่งก่อนอ่าสมมุติว่าเป็นวางที่อันนี้เป็น Academic สาม left นะครับ ผมก็ไปเลือกรายการตรงนี้นะครับ ว่าเป็น Academic สาม left อ่าสาม left แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟโอเค ทีนี้ผมก็มา refresh ใหม่นะครับ กลับมาดูที่ในส่วนของ Academic สาม left เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตำแหน่งของ Module ที่เรา Copy มาเพิ่มมาวางในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ของเดิมก็ยังมีอยู่นะครับ ดังนั้นจะบอกว่าการ Copy Module ก็ทำให้เราสะดวกในการที่เราจะนำเสนอตัวข้อมูลนะครับ ในกรณีที่เป็นข้อมูลที่เหมือนกันณเวลานั้นนะครับ แต่ถ้าเรามีการแก้ไขข้อมูลจาก Module อันแรกไปแล้วเนี่ย ตัวที่ สอง ก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นเวลาแก้เราก็ต้องแก้ถ้าต้องการให้เหมือนกันก็ต้องแก้ทั้ง สอง Module นะครับ มันไม่เหมือนกับ Module ประเภทที่เป็น Content Display ที่มันจะเป็น auto พวกนั้นจะทำทีเดียวนะครับ แล้วก็จะ auto โชว์ตัว content เนี่ยให้กับข้อมูลที่เราเพิ่งเขียนเข้าไปใหม่เนี่ยได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ในเรื่องของตัว Copy Module นะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นการย้ายตำแหน่งนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ให้เราทำการย้ายได้ง่าย ๆ ตามที่เราเลือกจาก position นะครับ ดังนั้น ปัญหานะครับในเรื่องของการใช้ Module เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าไม่รู้ว่าเราต้องการที่จะใช้ Module ยังไงก็คือเราต้องคิดก่อนว่าตำแหน่งที่อยู่ในหน้าเว็บที่เราจะทำเว็บไซต์เนี่ยเรามีเนื้อหาอะไรที่เราต้องการนำเสนอบ้างนะครับเพราะบางคน ยังนึกไม่ออกคืออาจจะไปคิดถึงตัว Module ก่อนว่าฉันอยากใช้ตัวนู้นตัวนี้แต่นั้นแต่ปรากฏว่าตัวข้อมูลจริงๆที่จะใช้เนี่ยเรากลับยังไม่ได้เตรียมหรือว่าเราคิดไม่ออกว่าเราจะใช้เป็นข้อมูลส่วนไหนดังนั้นเบื้องต้นคือต้องคิดก่อนว่าส่วนที่ต้องการแสดงในตำแหน่งตำแหน่งนี้เราต้องการแสดงอะไรจากนั้นก็ค่อยเลือก Module ที่เกี่ยวข้องกับประเภทข้อมูลเหล่านั้นนะครับถ้าเป็นใส่รูปใส่ข้อความธรรมดาเราก็ใช้เป็น custom ปกติถ้าเป็นโชว์ในเรื่องของ Login Form เราก็จะมีใช้มี Module ที่เป็น Login ให้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นในส่วนของเป็น Calendar แบบนี้อันนี้เป็นการดึงโค้ดจาก Google Calendar มาอันนี้ต้องเป็น Module custom แบบปิด Editor นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อ Facebook แบบนี้ก็จะเป็น Module ที่โชว์ Facebook นะครับอันนี้ก็จะมีให้เราเลือกใช้นะครับหลายรูปแบบหรือหลายประเภทมากขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เราต้องการนำเสนอเนี่ยคือต้องการนำเสนอในเรื่องไหนนะครับก็ให้เราทำแบบนั้นนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเป็นเรื่องของการแนะนำนะครับในเรื่องของการ สร้างตำแหน่งของตัว Module นะครับเวลาเราสร้างใหม่เข้ามาเนี่ยเราจะวางยังไงนะครับหรือว่าการย้ายนะครับการสลับตำแหน่งขึ้นลงหรือว่าการ duplicate นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับโอเคครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราอีกนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยถ้าผมตอบได้เลยผมก็จะตอบให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญผมก็อาจจะมาทำเป็นคลิปเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ